เห็นหลายบทหลายบาทครับ
มาเด้อ
ของผู้สาว
ก้อย
คนนี้ กินซอยจุก็เห็นแล้ว น้องเดือน เป็นผู้เฮ็ดกับข้าวสู่กินมั้ยอันนี้สิพาซอยจุปลา
ก้อยปลาจ้า
ก้อยปลาก้อยปลา สูตรเสียงขวาง ผู้บ่าวผู้ใดบ่ทันได้มีเมียนี่เด้อ เฮ็ดแนวกินก็ก็เป็นนี่มันหายากอยู่
ก่อนน้องเจ้าไปส่ง วันที่สามเจ้าไปได้ส่งให้ใคร
หึ
ฆาตกรมาแล้ว
เจ้าไปได้ส่งนะ
ก้อยปลา สูตรเด็ด
คุณแม่ครับ
ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้
ไปอยู่โน่นไปพ่อถ่ายคลิปพี่เดือนให้ผู้บ่าวดูก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยว
ลวกเอานี่แหละเฮ็ดโดนก็บ่ได้เดะเพราะว่าเรามักกินดิบ ขี้กระเดียนดิบเราก็สิกิน
มากินเมี่ยนะบุลวกกันดิ
ลวก
มันดับเครื่องดับเนี่ย เอาเดือดใหม่ แล้วแล้วเดือดแล้ว
ไม่อยากนั่งเลย ตันติ๊กตันไม่วันตก
ปลาเฮ็ดโดนมุน
เอาลงเอาลงประสันหอดได้แล้ว
นี่คือสูตรพิเศษ
เออเบิ่งน้องเดือนเดือนแต่ว่าไปเอฟซีได้เดือน มาเบิ่งอาหาร
เฮ้ยไม่อยากนั่งนะ
ของน้อง
เล่นทำไม
มันตั้งใจขนาดนี้คนบ่ปากบ่เว้าได้บ่หายใจพร้อมคน
เขาเจ้าว่าผู้สาวรุ่นยุคใหม่นี่ คือเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น ก็เลยสิโชว์ให้เบิ่ง
อืมก็จะ ขยายความ เอาอันนั้นไปปลูกนะ โอ้โหดีจังเลย
ก้อยปลาสู่กิน ผู้บ่าวผู้ใดช้าก็สิบ่ได้น้องเดือนไปเป็นแม่บ้านเดะ ช้าบ่ได้ ว่าเฮ็ดกับข้าวก็เป็นต้มไข่ก็เป็น <laughs> บ่ได้เป็นแต่ซอยจุ๊เดะ เดี๋ยวมื้อรุนสิเฮ็ดก้อยเอี้ยนสู่กิน กินแบบสดสดเด้อเอี้ยน
โอ้โห
เป็นยางย้วย <laughs> ย้วย
โหดเกิน
<laughs> โอ้ เบิ่งครับ เตรียมผักเตรียมนี่ นี่แหละสูตรแซ่บ พริกสด ตัดสินใจซะทิดยักษ์ ผู้สาว แต่เก่าเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเดะ แต่ผู้นี้เฮ็ดเป็น ดีบ่ดีสิปาดใส่มึงก้อยก็ได้ เอ้ย มันเราลืมซื้อติโอ้ พี่ ยังอยู่ที่กระสอบหนึ่งเดือน ขาดผัวบ่ได้แต่ขาดผงชูรส โอ้ ขาดผัวได้ขาดผงชูรสบ่ได้ มีผู้บ่าวอยู่ผู้บ่าวบ่กินผงชูรสก็เลยเลิก เลิกคบ อืม โอเคเว้ย อืม กินหัวอาหารก็กินเข้าไป ผมบอกได้เลยว่าผู้สาวสมัยใหม่นี่ยากที่จะทำกับข้าว เพราะว่ามันสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อมีมากมาย ขี่รถแป๊ดไปคราวเดียวซื้อละ บ่ต้องเฮ็ด บ่ได้ว่าเพิ่นบ่เป็นเดะ เพิ่นบ่มีเวลา ผู้สาวสมัยนี้ผู้สาวทำงาน ก็เอาไปมาก็เลยเฮ็ดบ่เป็น
ฝนมันตกแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันตกอีกเดี๋ยวเก้าอี้ก็ปื้
นั่น หอมขนาดพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เก้าอี้ก็เปียก
ให้แม่ไปก่อน
ก้อยก้อยใส่หมูแดงบ่หรือก้อยใส่บักนาว
ไปยกไปลูก
โอ้ย
ก้อยใส่แม่เป้ง
ให้แข็งแรง
ครับแข็งแรง
เฮงๆทำอะไรครับ
เอาปืน
เฮงยกให้แม่แข็งแรงจัง
โอ้โห
อันนี้มันหอม
เป็นโซฟาแบบทองคำเลย
อ่ะ และนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อื
พร้อมเดี๋ยว
ม พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
พร้อมเสิร์ฟหรือพร้อมแดก
ที่ว่าท่านก็ได้เอาตีเดือน อาจจะความสุขโอ๊ยเกือบไม่ได้กินเนาะ บาป
ใส่ใส่
โซฟาทองคำที่หยัก
ไม่ได้หรอ
หืม
แม่สีสีสีมาใส่
โอ้ย
ลูกสีสีมาใส่ ปวดไปแล้ว
ซื้อมา
เขาใส่งานมายัง
อันนี้ เป็นน้ำซุปตัวบัดนี้
ไปเรื่อยๆเสียเสื้อ
ต้มดูก
นี่ไหน
โอ้ยสีมันเต็ม เดี๋ยวพ่อจะไปสีใส่
ซื้อสีทองมาอีกสองขวดแล้วพ่นใส่มันบ่งาม มันทำไมงามเชียว นี่นี่นี่ก็กลายไปด้านสีอยู่ผมไปซื้อมา มันคือไปซื้อ
ไก่แบบนี้ เดี๋ยวจอตะเกียบตะเกียบใส่
ไก่ จอแล้วผมบอกนะ งัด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  งัดงัด แต่ได้
น้ำเลย
เดี๋ยวเชื้อโรค
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย
บางคนเพิ่น
หมดไม่ถึง
อันนี้
น้ำฟดน้ำเดือดน้ำไล่
โอ้โห สดฮ้อนๆบาดนี้
ไม่ทำแบบนี้
ปากโพงเลยกระหม่องเลยบาด
แบบนี้มันไม่ดี แม่บอกให้เก็บทิ้งขยะไง
นี่เป็นน้ำซุป ต้มหัวปลา
เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งอย่าง
อย่าทำก่อนสิยิงให้น้องหรอก
โอ้หอมแท้ทวัน
สอง
อุ้
จีบมากเลย
เฮ้ยอย่าเตะแม่บาป
เสร็จแล้วเรียบร้อย
อืม
เอ้ย
แซ่บ
ห้า
เพื่อนเบิดกินนี่เสียใจเลย
โอ้โห
แซ่บครับ
สอง
เขาฮ้อนๆก้อยปลาแซ่บๆหมูแกงฮ้อนๆ
สาม สี่
ไม่ตรงๆสิเหยียดตรงๆ
มาแม่ทิศ มากินก่อน
อืม
โอ้โห หอมน่ากินมาก
มาขาออก
แซ่บ
เนี่ยเฮียไม่กดเนี่ยที่กินเยอะอะ
ของเขาต้องกินคำใหญ่ๆ
ไม่ ตอนตอนเช้าก่อนล้าง
ล้างก่อนเหรอ
กินข้าวบ่ต้องห่วงสวยเลยพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ใช่ล้างก่อนสิ
พี่หัวกาเฮ้
สุขคนสวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงสวย มา คนรอก็ไม่ต้องห่วง รอมากิน
ไม่ใช่ค่ะ ขาต้องเหยียดตรงๆเออตรงๆแล้วก็หนึ่ง
เอาตูดเขาไปใกล้เขา
สอง
นั่งใกล้ๆผู้สาว เห็นบ่
กางเกงแม่มันเนี่ยกางเกงมันไม่ได้
จะเคยยัง ห้า หก
ดูลงเด้อ
เจ็ด
มาทำไมไม่แย่ฝน
แปดออกกำลังกายอยู่อย่ามากวน
บุ้ย
มันมือถึงคือเก่าล่ะ
ได้เท่าไหร่ละเก้าแล้วเหรอ
นั่งกันเลย
สี่ใช่ สิบ สิบเอ็ด
ผักกุยไส้พ่อแม่พี่น้อง
อ๋อสิบ
มึงกระ
บ่
สอง
ตูดเขามาใกล้ๆแหม
ค่อยนี่สิบ่ถึง
เอาแล้วไหน
ที่โกงอ่ะสิบ
ค่อยนี่นั่งบ่ถึง
สิบเอ็ด
มึงขึ้นมาเทิงพูนรถจ้ะนะมากูมันท้องขึ้นมาเลย
สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
มากินข้าวแลงนำกัน
หก เจ็ด
ก้อยปลาแซ
สิบแปด่
บๆ
สิบเก้า ยี่สิบ
ใส่เลยพี่น้องคำใหญ่ๆอืม
เอาเต็มที่เลย
ตาย
กินข้าวไม่ใหญ่คือเขาแน่น เอ้ซ่อนเอา
โอ้ยตายแค่เดียวเลย
อ่า หวานนะคะ
โอ้ย
แล้วดิ
ไม่
เจ็ดแล้ว
เป็นลม
ถ้าไม่ถึงไม่ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้สี่แล้วเอามาถึงสิบ
อื้อหือ
เร็ว
แซ่บ
เป็นไหน
ไม่ได้ไม่ไหว
น้องเดือนทำกับข้าวอร่อยไหม หมดเท่านั้น
สามสี่ห้า
กันผู้สาวเฮ็ด
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เฮ็ดสดเลย กลายเป็นหน่วยเลยพี่น้อง
เจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เนี่ย
ทำแซ่บ
ยี่สิบเอ็ด
คันบ่กินเผ็ดบ่มีพลัง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
อืม
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด
โอ้โห กินเป็นแต่แซ่บอีหลี กินให้พี่น้องน้ำลายแตกน้ำพุ่นเนี่ย
ไล่ไหมแม่เนี่ยนี่จะไล่แม่ เล่น ไล่แม่ดีกว่า ไล่ไล่ไม่
ผักซีครับพ่อแม่พี่น้อง ยัดเข้าไปเลยครับยังไง
ฮะนี่ล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเข้าไป
ขอใหญ่ไฟมาทางนี้ให้พี่น้องได้เห็น
เด้อ เอฟ ซี มากินกันเด้อ
ถึง
อืม แบบ
ผักกาดผักซีผัก โอ้โห
นี่ผักซี่ครับ
อืม ผักเป่ามีบ่มีแต่ผักซีบ่
ผักซี่กับผักลำ
หืม
จะเตะแม่เลย
หอมครับหอมกับแม่
โอ้โห
คุยเลย
สุดยอดความแซ่บความอร่อย
ไล่แม่ไม่นี่ฮะ
อืม
อืมกินติดตามไปเลย
เป็นไดทิศ
ไม่ยังเรียเลย
ไม่ได้กิน ลาบปลาแซ่บๆแบบนี้มาโดนแล้ว โอ้
โอ้ย
เมื่อซื้อปลาคังมาซื้อซื้อมา บ่ได้ลาบซื้อมาไว้ตู้เย็นเดิม ได้ไปทำงานก่อน
เอามาแกงใส่เอ้ยแซ่บกว่านั้น
อ้าย ยัง ก้อยปลาสดๆหูแกงห่อนสุดกับนี่พ่อแม่พี่น้อง หากินช้าบ่ได้อีกแล้วอาหารอีสานบ้านเขา
เป็นไดทิศ ถึงหูก็บอก
ดึงหูก็บอก
บูแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อ่ะนี่ความแซ่บความนัว ฝีมือน้องเดือนมื้อนี้นะครับ ก้อยปลา ก้อยปลานิล สูตรพิเศษแซ่บหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจน้องเดือนและทิดยักษ์ด้วยนะครับ
ต่อไปนะคะ
นั่น
ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรา
นี่
จะทำให้นะคะ
สิอยากเบิ่งแบบใด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย